ขออนุญาตคงเบื้องต้นคงมีประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนเรื่อง รายละเอียดว่ามั่นใจได้ไงว่าอย่างที่เรียนไปแล้วเรามีข้อมูลนะครับ เรามี GPS ของรถยนต์คันนี้ นะว่าไม่เคยวิ่งอยู่แถวภาคตะวันออกนั่นแหละ ไม่เคยไป ไกลกว่านั้น นะส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่แถว อรัญญประเทศกับจันทบุรี นะครับ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่ที่เราที่เดียวอยู่ที่พนักงานสอบสวนด้วย นะครับ เพราะนั้น เป็นข้อเท็จจริงที่อยากให้ ลงอย่างครบถ้วนนะจะได้ เข้าใจถึงบริบททั้งหมดนะครับ ว่าทำไมมาถึง เราถึงมั่นใจแล้วถึงไปจับ นะครับเชิญครับ คนเวลา จริงๆก็พยายามเร็วที่สุดแล้วจากตอนแรกจะแถลงตอนก่อนเที่ยง พอดีให้ยืนยัน ข้อเท็จจริงอีกบางอย่างนะแล้วก็ตอนนี้สมบูรณ์หมด ก็ถึงมั่นใจถึงออกมาแถลง นะครับ ช้านิดหนึ่งต้องกราบประทานโทษ ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ก็จะมีเป็นระยะระยะจริงๆ อย่างเคสอย่างกรณีทุเรียนจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มูลค่าความเสียหายสูงอะไรนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นกรณีตัวอย่าง และเป็นผล มันส่งผลกระทบในวงกว้างเกษตรกร เพราะนั้นจึงต้องการออกมาแถลงข่าว
ที่ต้องกลับเรียนถามที่ดีว่าอย่างนี้ฮะเพราะตอนนี้มันมีตัวเลขของทุเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเนี่ยส่งไปจีนแล้วคุณภาพไม่ได้มาตรฐานถูกตีกลับมาเพียบเลยไอ้ทุเรียนที่ตีกลับมาเนี่ยเป็นห่วงว่าจะไหลเข้ามาทางประเทศไทยผ่านทางช่องทางธรรมชาติอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ถามว่าทำไมถึงเฝ้าระวังอยู่ นะครับ อันนี้คือตัวบ่งชี้ไม่ใช่ เป็นดัชนีตัวหนึ่งที่เอามา ในการกำหนดเป้าหมายครับ
ท่านครับเรียนถามเพิ่มเติมนิดนึง สงสัยนะครับคือของกลางเนี่ยมันหายหมดแล้วเพราะว่า
ยังไม่หมดครับ
ยังอยู่ครับยังมีครับ
ยังอยู่บางส่วนครับ
ไม่เวลาขึ้นสู่ศาลเนี่ยเขากินเน่าหายไปหมดแล้วเนี่ย เวลาสืบคดีเนี่ยเราจะมีของกลางโชว์ไหมหรือว่าเราเตรียมหลักฐานอะไรไว้ว่าเป็นของกลางหรือว่า ในทางคดีนะคือ
คดี
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ฮะวัตถุพยานเนี่ย ทางด่านน่าจะถ่ายรูปไว้อะฮะ อย่าลืมว่า เวลาไปถึงศาลกว่าจะผ่านพนักงานสอบสวนไปถึงพนักงานอัยการนำตัวผู้ต้องหาไปฟ้องศาลเนี่ย ถ้าจะเก็บทุเรียนไว้มันคงไม่เป็นวัตถุพยานที่จะไปพิสูจน์ในชั้นศาลอะไรได้แล้วอะฮะ
คือเก็บหลักฐาน
ใช่ครับผมฮะ
ตรวจลงตรวจโรคทุกอย่างเก็บเป็นเอกสารสิทธิ์หมดแล้ว
ครับผมฮะเพราะฉะนั้นกรณีที่ขายไปบางส่วนเนี่ยภาษากฎหมายเขาใช้ว่าขายถือเงินไว้แทนของนะท่านฮะซึ่งกฎหมายบอกให้ทำอย่างนั้น
ขายถึงเงินไว้แทน
แล้วหลังจากนั้นบ่ายกว่าก็เจ้าของก็มาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของแล้วก็ ทำคดีทำความตกลงระงับคดีในชั้นศุลกากรยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินครับ